ผลการออกเลขรางวัลอย่างเป็นทางการ แจ้งถึงผู้ที่มักเสี่ยงโชคชิงรางวัลหวยพัฒนาในขอบเขตทั่วประเทศ ให้มีสติระวังตัว ต่อเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายของกลุ่มคนบ่ดีจำนวนหนึ่ง ที่ได้แอบอ้างชื่อเครื่องหมายการค้า กาประทับของบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา ไปโฆษณาชวนเชื่อ และชักชวนให้โอนเงินลงทะเบียน เพื่อแลกรับเอาผลการออกเลขรางวัลล่วงหน้า ซึ่งเป็นการตั๋วยั่วหลอกลวงประชาชน สร้างความสับสนให้แก่ผู้ที่มักเสี่ยงโชคชิงรางวัล เฮ็ดให้สังคมเกิดความบ่สงบ และเป็นภัยอันตรายร้ายแรงในสังคม การจัดตั้งออกเลขรางวัลหวยพัฒนาแม่นรวมศูนย์อยู่บ่อนเดียว อยู่ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา บ้านทุ่งขันคำ เมืองจันทบุรี นครหลวงเวียงจันทน์ และจะนำใช้ผลการออกเลขรางวัลเป็นเอกภาพกันในขอบเขตทั่วประเทศ ซึ่งจุดประสงค์ในการดำเนินธุรกิจหวยพัฒนา เพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์ของผู้ที่มักเสี่ยงโชคชิงรางวัล สร้างเวียกเฮ็ดงานทำและรายได้ให้แก่ผู้ขายหวย เก็บเอาเงินสดส่วนหนึ่งคืนสู่ระบบการเงินและธนาคาร ทั้งเป็นการสร้างรายรับเข้างบประมาณของรัฐ เคียงคู่ไปกับการคืนผลประโยชน์ให้แก่สังคม และอีกด้านหนึ่งก็เพื่อจำกัดการพนันต่างๆ ที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ในการออกเลขรางวัลแต่ละครั้ง แม่นได้มีการถ่ายทอดสดออกอากาศทางโทรภาพแห่งชาติลาวช่องหนึ่ง ทางวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาว ระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ และไลฟ์สดทางเพจ Facebook laolottery Live ซึ่งจะเริ่มแต่เวลา สามโมงเป็นต้นไป เพื่อให้ผู้ที่มีความสนใจได้ติดตามรับชม และรับฟังทุกขั้นตอนของการออกเลขรางวัล ภายหลังสำเร็จการถ่ายทอดสด ยังจะได้มีการแจ้งผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบตื่ม ทางโทรศัพท์มือถือ ผ่านระบบข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส ของบรรดาเครือข่ายโทรคม ทางเพจ Facebook laolottery Live และทางหนังสือพิมพ์ต่างๆ ในมื้อถัดไป ในเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ก็ได้ทำการคัดเลือกชั่งน้ำหนักหน่วยบาน และได้นำขึ้นไปวางไว้อยู่บนห้องหับทางด้านนอกของแต่ละหน่วยตุ้มสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย และได้สืบต่อทำการกวดกาอุปกรณ์หน่วยตุ้มที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัล หวยพัฒนาเลขหกโต ซึ่งจะได้รับผลทั้งเลขห้าโต เลขสี่โต เลขสามโต เลขสองโต และเลขหนึ่งตัวท้าย เพื่อรับประกันความโปร่งใสในการออกเลขรางวัลแต่ละครั้ง แม่นได้มีคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลเข้าร่วม เพื่อปฏิบัติหน้าที่ กวดกาความพร้อมของอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลแต่ละชนิด และเซ็นยั่งยืนผลการออกเลขรางวัลตามตัวจริงไว้เป็นหลักฐาน ໃນເວລານີ້ຄະນະກຳມະການຄຸ້ມຄອງການອອກເລກລາງວັນ ກໍໄດ້ທຳການກວດກາຄວາມພ້ອມຂອງອຸປະກອນທີ່ຈະນຳໃຊ້ໃນການອອກເລກລາງວັນສຳເລັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຕໍ່ໄປຂໍເຊີນພະນັກງານຖືຂັນເລກບັດໄດ້ອອກມາປະຈຳໜ້າທີ່
ຂໍເຊີນພະນັກງານອອກເລກລາງວັນອອກມາຈົກສ່ຽງເລກບັດທີ່ຢູ່ໃນຂັນເປັນຄັ້ງທີ່ໜຶ່ງ ໄດ້ແກ່ບັດໝາຍເລກຫົກ ຂໍເຊີນພະນັກງານອອກເລກລາງວັນອອກມາຈົກສ່ຽງເລກບັດທີ່ຢູ່ໃນຂັນເປັນຄັ້ງທີສອງ ໄດ້ແກ່ບັດໝາຍເລກຫ້າ ຂໍເຊີນພະນັກງານອອກເລກລາງວັນອອກມາຈົກສ່ຽງເລກບັດທີ່ຢູ່ໃນຂັນເປັນຄັ້ງທີສາມ ໄດ້ແກ່ບັດໝາຍເລກສາມ ຂໍເຊີນພະນັກງານອອກເລກລາງວັນອອກມາຈົກສ່ຽງເລກບັດທີ່ຢູ່ໃນຂັນເປັນຄັ້ງທີສີ່ ໄດ້ແກ່ບັດໝາຍເລກສີ່ ຂໍເຊີນພະນັກງານອອກເລກລາງວັນອອກມາຈົກສ່ຽງເລກບັດທີ່ຢູ່ໃນຂັນເປັນຄັ້ງທີຫ້າ ໄດ້ແກ່ບັດໝາຍເລກສອງ ແລະຂໍເຊີນພະນັກງານອອກເລກລາງວັນອອກມາຈົກສ່ຽງເລກບັດທີ່ຢູ່ໃນຂັນເປັນຄັ້ງທີຫົກ ເຊິ່ງເປັນຄັ້ງສຸດທ້າຍ ໄດ້ແກ່ບັດໝາຍເລກໜຶ່ງ ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນແມ່ນຈະໄດ້ຂຶ້ນໄປປະຈຳໜ້າທີ່ຢູ່ແຕ່ລະໜ່ວຍຕຸ້ມຕາມໝາຍເລກບັດທີ່ຕົວເອງຈົກສ່ຽງໄດ້ ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນກໍໄດ້ຂຶ້ນໄປປະຈຳໜ້າທີ່ຢູ່ແຕ່ລະໜ່ວຍຕຸ້ມຕາມໝາຍເລກບັດທີ່ຕົວເອງຈົກສ່ຽງໄດ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ລຳດັບຕໍ່ໄປ ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນຈະໄດ້ທຳການບັນຈຸໜ່ວຍບານເຂົ້າໃສ່ໜ່ວຍຕຸ້ມທັງຫົກໜ່ວຍຕຸ້ມ ໃຫ້ຄົບໜ່ວຍຕຸ້ມລະສິບໜ່ວຍບານ ເຊິ່ງຈະເລີ່ມບັນຈຸແຕ່ໝາຍເລກໜຶ່ງຫາໝາຍເລກສູນ ໜ່ວຍທີໜຶ່ງ ໝາຍເລກໜຶ່ງ ໜ່ວຍທີສອງ ໝາຍເລກສອງ ໜ່ວຍທີສາມ ໝາຍເລກສາມ ໜ່ວຍທີສີ່ ໝາຍເລກສີ່ หน่วยที่ห้า หมายเลขห้า หน่วยที่หก หมายเลขหก หน่วยที่เจ็ด หมายเลขเจ็ด หน่วยที่แปด หมายเลขแปด หน่วยที่เก้า หมายเลขเก้า และหน่วยที่สิบ หมายเลขศูนย์ การบรรจุหน่วยบานเข้าใส่หน่วยตุ้มก็ครบหน่วยตุ้มละสิบหน่วยบานเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มไปพร้อมกันเป็นครั้งที่หนึ่ง ในโอกาสต่อไป ขอเฮียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลมีคือดังนี้ หนึ่ง ขอเฮียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ สอง คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว สาม คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี สี่ คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ ห้า คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงการเงิน และหก คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ ขอเรียนเชิญ ຄະນະກຳມະການຄຸ້ມຄອງການອອກເລກລາງວັນທັງຫົກພາກສ່ວນ ຈະໄດ້ຂຶ້ນໄປປະຈຳໜ້າທີ່ຢູ່ແຕ່ລະໜ່ວຍຕຸ້ມນຳພະນັກງານອອກເລກລາງວັນ ເພື່ອຮ່ວມກິດຈະກຳສ່ຽງໃຫ້ໜ່ວຍບານຕົກລົງມາສູ່ບ່ອນຮອງຮັບທາງດ້ານນອກ ຫຼັงจากนั้นพนักงานออกເລກລາງວັນ ຈະໄດ້ນຳເອົາໜ່ວຍບານທັງຫົກໜ່ວຍບານໄປບັນຈຸລວມກັນໃສ່ອຸປະກອນວົງກົມ ຂະນະນີ້ຄະນະກຳມະການຄຸ້ມຄອງການອອກເລກລາງວັນ ກໍໄດ້ຂຶ້ນໄປປະຈຳໜ້າທີ່ຢູ່ແຕ່ລະໜ່ວຍຕຸ້ມນຳພະນັກງານອອກເລກລາງວັນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຕໍ່ໄປຂໍໃຫ້ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນ ໝູນໜ່ວຍຕຸ້ມທັງຫົກໜ່ວຍຕຸ້ມໄປພ້ອມໆກັນອີກເປັນຄັ້ງທີສອງ ການດຳເນີນກິດຈະການຫວຍພັດທະນາກໍເພື່ອເປັນການພັກຜ່ອນຢ່ອນອາລົມຂອງຜູ້ທີ່ມັກສ່ຽງໂຊກຊື້ລາງວັນ ເປັນການສ້າງອາຊີບເສີມ ສ້າງວຽກເຮັດງານທຳ ແລະລາຍໄດ້ໃຫ້ແກ່ຜູ້ຂາຍຫວຍ ສ້າງລາຍຮັບເຂົ້າງົບປະມານຂອງລັດ ແລະກໍເພື່ອເອົາເງິນສ່ວນໜຶ່ງທີ່ໝູນວຽນໃນທ້ອງຕະຫຼາດຄືນໄປສູ່ລະບົບການເງິນທະນາຄານ ຄຽງຄູ່ກັບການປະກອບສ່ວນຊ່ວຍເຫຼືອສັງຄົມ ແລະອີກດ້ານໜຶ່ງກໍເພື່ອຈຳກັດການພະນັນຕ່າງໆທີ່ບໍ່ຖືກຕ້ອງຕາມລະບຽບກົດໝາຍ ໃນໂອກາດຕໍ່ໄປ ຂໍຮຽນເຊີນຄະນະກຳມະການໄດ້ກົດສ່ຽງໃຫ້ໜ່ວຍບານຕົກລົງມາສູ່ບ່ອນຮອງຮັບທາງດ້ານນອກ ໜ່ວຍຕຸ້ມລະໜຶ່ງໜ່ວຍບານ ຂໍຮຽນເຊີນ ຂໍຂອບໃຈນຳຄະນະກຳມະການ ລຳດັບຕໍ່ໄປຂໍໃຫ້ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນ ໄດ້ຖືຂັນຂຶ້ນໄປມາເອົາໜ່ວຍບານທີ່ຕົກລົງມາສູ່ບ່ອນຮອງຮັບທາງດ້ານນອກຂອງແຕ່ລະໜ່ວຍຕຸ້ມ ເພື່ອນຳໄປບັນຈຸລວມກັນໃສ່ອຸປະກອນວົງກົມ ໜ່ວຍທີໜຶ່ງ ໜ່ວຍທີສອງ ໜ່ວຍທີສາມ ໜ່ວຍທີສີ່ ໜ່ວຍທີຫ້າ ແລະໜ່ວຍທີຫົກ ຕໍ່ໄປພະນັກງານອອກເລກລາງວັນຈະໄດ້ທຳການບັນຈຸໜ່ວຍບານເຂົ້າໃສ່ອຸປະກອນວົງກົມ ໜ່ວຍທີໜຶ່ງ ໜ່ວຍທີສອງ ໜ່ວຍທີສາມ ໜ່ວຍທີສີ່ ໜ່ວຍທີຫ້າ ແລະໜ່ວຍທີຫົກ ການບັນຈຸໜ່ວຍບານເຂົ້າໃສ່ອຸປະກອນວົງກົມກໍໄດ້ສຳເລັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຕໍ່ໄປຂໍໃຫ້ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນ ໄດ້ອອກມາປະຈຳທີ່ຢູ່ອຸປະກອນເລກສ່ຽງປະຈຳຫຼັກ ເພື່ອທຳການບັນຈຸໜ່ວຍບານເລກສ່ຽງເຂົ້າໃສ່ອຸປະກອນ ມີທັงหมด หก ໜ່ວຍບານ ຊຶ່ງຈະເລີ່ມບັນຈຸແຕ່ໝາຍເລກໜຶ່ງ ຫາໝາຍເລກຫົກ ໜ່ວຍທີໜຶ່ງ ໝາຍເລກໜຶ່ງ ໜ່ວຍທີສອງ ໝາຍເລກສອງ ໜ່ວຍທີສາມ ໝາຍເລກສາມ ໜ່ວຍທີສີ່ ໝາຍເລກສີ່ ໜ່ວຍທີຫ້າ ໝາຍເລກຫ້າ ແລະ ໜ່ວຍທີຫົກ ໝາຍເລກຫົກ ການບັນຈຸໜ່ວຍບານໝາຍເລກສ່ຽງປະຈຳຫຼັກເຂົ້າໃສ່ອຸປະກອນກໍໄດ້ສຳເລັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ
ໃນໂອກາດຕໍ່ໄປຂໍຮຽນເຊີນຄະນະກຳມະການ ผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม ได้ให้เกียรติขึ้นมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักขอเรียนเชิญ ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่หนึ่ง หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลขหก ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขหกพร้อมทั้งคณะกรรมการ ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่หนึ่ง จุดประสงค์ในการดำเนินธุรกิจหวยพัฒนาแม่นเพื่อระดมทุนจากสังคมเข้าในการพัฒนาประเทศชาติโดยการสร้างบรรยากาศความซับซ้อนและผ่อนคลายอารมณ์โดยการเสียสละส่วนเงินด้วยความสมัครใจ และอีกด้านหนึ่งก็เพื่อจำกัดการพนันต่างๆที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับ อยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่สอง หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่สอง ได้แก่หมายเลขสาม ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสามพร้อมทั้งคณะกรรมการ ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สอง การจัดทำเลขรางวัลหวยพัฒนาลงศูนย์อยู่บนเดียว อยู่ที่บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา มาทุกคนคณะจะดำเนินนครหลวงเวียงจันทน์และจะนำใช้ผลการออกเลขรางวัลเป็นเอกภาพกันในขอบเขตทั่วประเทศ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาในบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับ อยู่ที่ตำแหน่งหลักพัน ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่สาม หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลขสี่ ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสี่พร้อมทั้งคณะกรรมการ ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สาม การออกเลขรางวัลหวยพัฒนานอกจากจะมีการถ่ายทอดสดทางโทรภาพและทางวิทยุกระจายเสียง ท่านยังสามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook laolottery Live ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาในบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับ อยู่ที่ตำแหน่งหลักห้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่สี่ หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่สี่ ได้แก่หมายเลขสอง ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสองพร้อมทางคณะกรรมการ ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สี่ ภายหลังสำเร็จการถ่ายทอดสดยังจะมีการแจ้งผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบเตือนทางหนังสือพิมพ์ในเมื่อถัดไปเช่นหนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ใหม่ หนังสือพิมพ์ประชาชน และหนังสือพิมพ์ประเทศลาว ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาในบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับ อยู่ที่ตำแหน่งหลักหมื่น ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นขั้นที่ห้า หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่ห้า ได้แก่หมายเลขหนึ่ง ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขหนึ่งพร้อมทั้งคณะกรรมการ ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้นที่ห้า เงื่อนไขในการรับรางวัลใบหูต้องอยู่ในสภาพปกติ บ่จิกขาเปื้อนน้อยปลอมแปลงใดๆ ท่านจึงสามารถรับเอารางวัลได้ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาในบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับ อยู่ที่ตำแหน่งหลักแสน และหน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักก็เหลือเพียงหน่วยเดียวเท่านั้น ขอขอบใจนำคณะกรรมการ หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักข้างที่หกซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ได้แก่หมายเลขห้าขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขห้าพร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม ขอเรียนเชิญคณะกรรมการได้ย่อคันยกเพื่อเหตุให้หน่วยบานตกลงมาสู่บ้านห้องหับทางด้านนอกขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบ ในเวลานี้หน่วยบานทั้งหกหน่วยบานก็ได้ถูกนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับตามตำแหน่งที่เสี่ยงได้เป็นที่เรียบร้อยต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและทำการขายหน่วยบานเพื่อจะเสนอผลการออกเลขรางวัลอย่างเป็นทางการ ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ สี่สิบหก ออกครั้งที่ ยี่สิบห้า เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า รางวัลเลขหกโต เลขที่ออกได้แก่ หมายเลข เก้าศูนย์ห้า เจ็ดสี่หนึ่ง เก้าศูนย์ห้า เจ็ดสี่หนึ่ง เลขห้าโตได้แก่หมายเลข ศูนย์ห้าเจ็ดสี่หนึ่ง ศูนย์ห้าเจ็ดสี่หนึ่ง เลขสี่โตได้แก่หมายเลข ห้าเจ็ดสี่หนึ่ง ห้าเจ็ดสี่หนึ่ง เลขสามโตได้แก่หมายเลข เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่ง เลขสองโตได้แก่หมายเลข สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่ง ผลการออกเลขรางวัลเลขหกโตก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแมนจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยนามสัตว์
ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล ในโอกาสต่อไป ขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวได้ให้เกียรติออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์หวยนามสัตว์เพื่อทำการออกเลขรางวัลขอเรียนเชิญ หวยนามสัตว์แม่นนำใช้หน่วยบานทั้งหมด สี่สิบ หน่วยบาน และจะเสี่ยงเอาสี่หน่วยบานนามสัตว์มาเป็นผลการออกเลขรางวัล หน่วยบานหมายเลขนำสัตว์ครั้งที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลขศูนย์แปดนามสัตว์เลขกระต่าย หมายเลขศูนย์แปดนามสัตว์เลขกระต่าย หวยนามสัตว์ ซื้อสี่นามสัตว์ในหนึ่งเกมสามารถลุ้นถูกรางวัลได้ทุกรางวัล นับแต่รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่หก หน่วยบานหมายเลขนำสัตว์ครั้งที่สอง ได้แก่หมายเลขศูนย์สองนามสัตว์เลขหอย หมายเลขศูนย์สองนามสัตว์เลขหอย หวยนำสัตว์รางวัลที่หนึ่งต้องถือสี่นามสัตว์เรียงตามลำดับแต่ซ้ายหาขวา ซื้อถึก หนึ่งพัน กีบจะได้รับเงินรางวัลห้าร้อยล้านกีบ หน่วยบานหมายเลขนำสัตว์ครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลขสามแปดนามสัตว์เลขเม่น หมายเลขสามแปดนามสัตว์เลขเม่น หวยนามสัตว์รางวัลที่สองต้องถือสี่นามสัตว์จะสลับอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ซื้อถึก หนึ่งพัน กีบจะได้รับเงินรางวัลสิบล้านกีบ และหน่วยบานหมายเลขนำสัตว์ครั้งที่สี่ ได้แก่หมายเลขสองสามนามสัตว์เลขลิง หมายเลขสองสามนามสัตว์เลขลิง ขอขอบใจนะคณะกรรมการ ผลการออกเลขรางวัลหวยนำสัตว์ก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแม่นจะได้ทำการออกเลขรางวัลสลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้า
ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการ ผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ ได้ให้เกียรติขึ้นมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัลขอเรียนเชิญ สลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้าซื้อหนึ่งเกมสามารถลุ้นได้ถึงห้ารางวัล ผู้โชคดีสามารถแจ้งรับเอาเงินรางวัลใดหนึ่งได้เพียงรางวัลเดียวเท่านั้น สลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้าหน่วยที่หนึ่งได้แก่หมายเลขสองสามหมายเลขสองสาม รางวัลที่หนึ่งมูลค่ารางวัลเริ่มต้นหนึ่งตื้อกีบบวกเงินรางวัลสะสมถ้ามี หน่วยที่สองได้แก่หมายเลขสองสองหมายเลขสองสอง รางวัลที่สองมูลค่ารางวัลห้าล้านกีบ หน่วยที่สามได้แก่หมายเลข สี่สอง หมายเลข สี่สอง รางวัลที่สามมูลค่ารางวัล สองแสนกีบ หน่วยที่สี่ได้แก่หมายเลข หนึ่งสาม หมายเลข หนึ่งสาม รางวัลที่สี่มูลค่ารางวัล สามพันกีบ และรางวัลพิเศษมูลค่ารางวัล สิบล้านกีบ และหน่วยที่ห้าได้แก่หมายเลข ศูนย์หนึ่ง หมายเลข ศูนย์หนึ่ง ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ผลการออกเลขรางวัลสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า ก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแม่นจะได้ทวนคืนผลการออกเลขรางวัลทั้งหมดให้บรรดาท่านได้รับทราบอีกครั้ง
ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ สี่สิบหก ออกข้างวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า รางวัลเลขหกตัวได้แก่หมายเลข เก้าศูนย์ห้า เจ็ดสี่หนึ่ง เก้าศูนย์ห้า เจ็ดสี่หนึ่ง เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์ห้า เจ็ดสี่หนึ่ง ศูนย์ห้า เจ็ดสี่หนึ่ง เลขสี่ตัวได้แก่
ท่านผู้ชมขณะนี้ทางการติดตามรับชมการถ่ายทอดสดผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่ สี่สิบหก ในมื้อนี้เพื่อดมท่านขึ้นท่านได้รับทราบกันเติมอีกครั้งหนึ่งกับเลขเสียงหกโตหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข เก้าศูนย์ห้า เจ็ดสี่หนึ่ง เลขเสียงห้าโตหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข ศูนย์ห้า เจ็ดสี่หนึ่ง เลขเสียงสี่โตหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข ห้าเจ็ดสี่หนึ่ง เลขเสียงสามโตหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข เจ็ดสี่หนึ่ง เลขเสียงสองโตหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข สี่หนึ่ง และเลขหนึ่งตัวท้ายหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลขหนึ่งจากนั้นสืบต่อในการออกหวยน้ำสัตว์ซึ่งออกอยู่สี่ข้างด้วยกันผลการออกเลขรางวัลมีดังนี้หมายเลขศูนย์แปดน้ำสัตว์กระต่ายหมายเลขศูนย์สองน้ำสัตว์หอยหมายเลขสามแปดน้ำสัตว์เม่นและหมายเลขสองสามน้ำสัตว์ลิงจากนั้นสืบต่อในการออกเลขสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า ซึ่งออกอยู่ห้าขั้นด้วยกันผลการออกเลขรางวัลมีดังนี้หมายเลขสองสามหมายเลขสองสองหมายเลขสี่สองหมายเลขหนึ่งสามและหมายเลขศูนย์หนึ่งนี่คือผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่ สี่สิบหก ในมื้อนี้แสดงความยินดีนำท่านใดที่เสี่ยงโชค